ตรงประเด็นข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะ ติดตามความคืบหน้าการส่งสำนวนคดีอาญานะคะ ในคดีทุจริตจำนำข้าวของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปสู่การพิจารณาของอัยการสูงสุดนะคะ
ครับ
เรื่องนี้ทางเลขาธิการของปปช.ค่ะ คุณสรรเสริญพลเจียก พูดถึงความคืบหน้าการส่งสำนวนคดีนี้นะคะ ว่าล่าสุดนั้นเตรียมที่จะส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณา โดยที่ประชุมปปช.ชุดใหญ่เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม มีมติรับรองสำนวนคดีอาญาโครงการรับจำนำข้าว ในส่วนที่เป็นคดีของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่คณะทำงานได้ปรับแก้ไขถ้อยคำเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างขั้นตอนการให้ปปช.ทุกคนลงนามรับรองท้ายสำนวน เพื่อส่งต่อไปยังอัยการสูงสุด ก็คาดว่าอย่างช้าน่าจะอยู่ในช่วงของ 4 สิงหาคมนี้นะคะ น่าจะสามารถส่งสำนวนให้อัยการสูงสุด ซึ่งก็จะเป็นวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
ครับ
ส่วนความคืบหน้าการไต่สวน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณบุญทรงเตริยาภิรมย์และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณภูมิสารผล กรณีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ในการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G ที่ ทุจริตหรือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะคาดว่าจะไม่เกินเดือนตุลาคมนี้ จะสรุปข้อเท็จจริงต่างๆ เสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ต่อไปค่ะ